สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับตัง TVNG นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเรามีคอนเทนต์ดีๆมาแนะนำกันนะครับท่านผู้ชมครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไอเทมที่ดีขนาดนี้เนี่ยมีแจกฟรีนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็จะเริ่มดังนี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูรายละเอียดก่อนว่าออฟแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับปิงขึ้นจอมาปิงปิง โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำ quest กันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องมากันที่เมือง Port นะครับผม Port of the Wild นะครับแล้วเราก็มาหาการ์ดที่มันอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับนะก็คือทางด้านวิกเตอร์นะครับเดี๋ยวเราคุยกับการ์ดที่ชื่อวิกเตอร์นะครับแล้วเราต้องทำ quest ที่ชื่อว่า Showtime นั่นเอง Showtime เนี่ยมันจะให้เราจัดการ monster ยี่สิบ ตัวที่ Beach Wild Coast นะครับ ซึ่งจากข้อบังคับอะไรก็แล้วแต่นะครับนะกดรับรับไปปุ๊บเสร็จปุ๊บมาให้เราไปตีมอนแล้วก็ไปเคลียร์มอนนะครับผม ที่ beach นะครับ beach คือพื้นที่ตรงนี้นะครับทุกคน beach อะคือตรงนี้นะครับนะ ไปครับผม ไปครับรีบไป beach กันนะ นี่นะครับเราก็เคลียร์มอนตรงนี้ผมง่ายๆฮะ เคลียร์ไปเลยนะครับเนี่ย เตะปล่อยหมีเตะแล้วผมก็วิ่ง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 ปล่อยหมีเตะแล้วผมก็วิ่งวิ่งวิ่งอ่ะ เนี่ยเรียบร้อยนะครับนะพอเราเรียบร้อยแล้วก็กดส่ง quest เลยนะครับ เราสามารถกด L ส่ง quest ได้เลยนะครับนั้นแล้วเราก็กลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่เดิมนะครับเพื่อความไว นะครับ ง่ายไหมทุกคนนี่เลยเราจะได้ของไอเทมแบบว่าดีเลยนะครับนะเป็นไอเทมที่แบบว่า limited เลยทำให้เราได้ status ต่างๆที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับท่านผู้ชม ผมแนะนำนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำนะครับ แล้วกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งเราจะสามารถรับทางด้าน character card ได้แล้วนะครับตอนนี้นะทุกคนกดปุ๊บมันจะมีสอง quest มันจะมี quest เอ่อเจ้าหญิงสุดแกร่งนะครับนะกับรับ character card นะครับมันจะให้เราไปคุยกับวินเซนต์นะครับซึ่งวินเซนต์เนี่ยก็คืออยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับนะ พอเรารับ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยรับ character card เนี่ยวินเซนต์เนี่ยกดตัว N หนึ่งทีเราก็จะดูว่าวินเซนต์อยู่ตรงไหนเนี่ยนะวินเซนต์มันอยู่ซ้ายมือนะครับ เอ่อบริเวณ เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ทำ quest ด็อกเตอร์นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ง่ายครับตรงนี้ง่ายมาก มาคุยกับวินเซนต์ปุ๊บคุยกับมันเลย บอกว่าโอเควินเซนต์ฉันมารับ character card วินเซนต์ก็จะ พอส่งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่มี quest อะไรเหลือนะแต่เรากดคุยกับมันอีกรอบนึงรับ character card เลยนะครับ เราก็แค่ตอบคำถามของวินเซนต์นะครับ ตูตู้ถืออะไรทุกคนตูตู้ถือขวานนะผม สัตว์เลี้ยงของลีล่าที่เป็นลูกสาวของหมู่บ้านโอดิเลียชื่อว่าอะไร เออมันชื่ออะไรวะ White Dog ปะ ไม่ใช่อะ เอาใหม่นะครับตอบจนกว่าจะตอบถูกแอค คูเปอร์ไม่ถูก เออแอค ซินเวอร์อ่าซินเวอร์ วิธีติดตั้งเหรียญที่ถูกต้องกด J นะครับ map ไหนไม่สอดคล้องกับ monster map แรกถูก map สองถูก ดูดูเนี่ยไม่ถูก โอเคเรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ตัว character card แล้วนะครับผมนี่เราก็จะได้ character card มานะครับ แล้ว character card เนี่ย มันจะได้คุณสมบัติดังนี้ตามที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวเอาคุณสมบัติเด้งขึ้นมาเลยครับ ปึ้ง ตามนี้เลยนะท่านผู้ชมมาก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับวันนี้ผมตัง TVNG ขอตัวลาไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ